เดี๋ยวเริ่มมา นี่ครับ กล่อง Topps On Demand Summer Signing นะครับ 2021 อันนี้ซีลมา ทั้งกล่องโอเค ส่งไปรษณีย์มาเรียบร้อย ครับ จะแกะแล้วนะครับ เอากรรไกรตัด กรรไกร ตัดดีๆนะ อย่าให้เป็นรอย โอเค นี่เปิดแบบทะนุถนอม หยิบออกมาดูดิ หนึ่งกล่องมีกี่ซอง พูด
1 2 3 4 5
มี5ซองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดซองแรกกัน เอากรรไกรตัดตรงส่วนปลาย ตัดแนวขวาง ลองหยิบออกมาแล้ว อ่านดิ อ้าว คนแรกใครเนี่ย นี่ ชื่อตรงนี้
อีริก กาเซีย
โอเค คนต่อไป เอาใบลานด้วยนี่ องตวนกิสมันนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อันนี้ใบลาน 10/99 นะครับ คนนี้ อะไร ใคร
ดันเยล
ดอนเยลมาเล่น เนี่ย
ไบเยิร์น
ไบอันกิว
อีดิน
อีดินเลย เซโก้
ดายุท
ดาโยบาเมกาโน โอเค แต่ใบลานออกแล้ว ขอลุ้นลายเซ็นแล้วกันจะมีลายเซ็นออกมาเนี่ย สอง เอ้า มาอีกแล้ว
เหมือนเดิมอันนี้
นี่อ่านว่าอะไร
นี่ใครเนี่ย เดวิด อาราบา
ถูก เนี่ย
ไอแซค อ่านว่าอะไร
โมริบ้า
ชื่ออะไร
ไอแซคโมริบ้า แล้วเนี่ย
เซอร์จิโอ รามอส
โอเค
ไอเบฮิมา
<laughs> อิบราฮิมาโกนาเต้
ใครอะใครอะ
เนี่ย
ซอ
อ่านไปดิ <laughs> ซาอูนิเกส
เออซาอูน ไบอัน
ไบอันกิว
เมื่อกี้ก็ใช่
มันซ้ำ ไอ้นี่ซ้ำนี่หว่า
ฮาเคน ชื่ออะไร
ฮาคาน ฮันนาโลกูคนนี้ตุรกีก็เลยชื่ออ่านยาก
อีดัวโด
อะไรต่อ
คามา วิงกา
โอ้อ่านถูก คนเนี้ย
โห สุดหล่อ มีสุดหล่อด้วย
โอเคมือดีนะเนี่ยเปิดได้โดมาแล้ว ต่อไปขอเมสซี่บ้างอีก2ซองมีไหม
วิ่ง
นี่ใคร
โอลิเวีย จีลอต
โอลิเวียชิลู
อ๋อชิลูอะ
คนฝรั่งเศส เนี่ย
ราฟาเอล ไม่รู้
ลองอ่านดิ
วาเลน
เกือบถูกลาฟาเอลวาราน เนี่ย
เมมฟิส ดีเป
เกือบถูกเมมฟิสเดปาย เนี่ยนักเตะทีมอะไรนะ
โอ้ทีมโปรด
ใคร
แพทสันดาก้า
โอ้ ถูก <laughs>
แทมมี่ อับราฮัม
อ่านแม่นเลยเนี่ย
ทีมอะไร
นี้โรม่า ซองสุดท้ายดีๆหน่อยนะ
เมซุต เมทิอุส คุณอะไร
เกือบถูกแล้ว อะไรวะ เมทิอุสคุนย่า
คุณย่า
คนบราซิล เนี่ย
คริสเตียน โรมิโล
คริสเตียนโรเมโร
ลูคัส นามิชา
น่าจะใช่มั้งไม่รู้จักเหมือนกันคนนี้
อะไรอะ เอ็กซ์ ฮากิมิ
ฮาคิมี่ อ้าว
อิริกกาเซียมาอีกแล้ว
ซ้ำสองใบโอเคก็ตามนี้นะครับ มีใบลัน1คน กิสมันไปไหน ไปไหนละกิสมัน อ๋อนี่ไง ใบรันก็ได้กิสมันนะครับ ใบที่10จาก99โอเค มือดีเปิดได้โด้ด้วย โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ